ด้านหน้านู้นเลยค่ะ ที่เป็นทางสำหรับจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่แบบว่า เขาตกแต่งไว้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ดอกไม้ เริ่มร่วงแล้วนะคะ ก็เลย จะค่อนข้างบางตาหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกอะไรเนาะ เป็น สีม่วง ม่วงอมชมพูค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะคล้ายๆดอก อันนี้น่าจะเป็นดอกหญ้านะคะ นี่ก็สีม่วงค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือแมลงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มาก ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้คือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเริ่มร่วง กลีบเริ่มร่วงหมดแล้วนะคะ นี่คือ เขาติดผลแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ คนเยอรมันเรียก บุตเตอร์ นะคะ แต่ว่า สำหรับทำชาต้องเอาเป็น ของดอกกุหลาบป่า จะแก้ ปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ เอาไปตากนะคะ เห็นไหมคะ บางตาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ เป็นไอ้นี่หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบแบบนี้ อยู่ที่บ้านแม่ย่าจะเป็น ดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ กลีบซ้อน แต่กลิ่น ไม่ค่อยหอมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะคะ สีแดงนี่สวย แต่ว่ากลีบเริ่มบางแล้ว เดินต่อนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นสี ชมพูเข้มนะคะ เวลาโดนแดดแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นสีแดง มันเป็นสีชมพูเข้มค่ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มดอกกุหลาบนะคะ ยังมีดอกหลงเหลืออยู่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมี ที่ งอกขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะเพื่อนๆนก ตัวเล็กจี๊ดเดียวเองค่ะ นี่นะคะชื่อของเขา ชื่อนก ชื่อนกที่อยู่ในกรงนี่นะคะ ตัวเล็กๆถ่ายไม่ค่อยทัน นี่คือออยเลอร์หรือว่าอูฮูนะคะ คือนกฮูก ที่ตัวใหญ่ แต่อันนี้เป็นไม้แกะสลักนะคะ แกะสลัก มาดูด้านนี้กันค่ะ วิ พันนี้สวยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือ <laughs> มูลของนกกระยางนะคะนี่ค่ะ นกกระยางจะ ทำรังอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาเดินก็ต้องระวังด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหม แต่อันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นกฮูก นะคะ อูฮู เขาจะบอกว่า อ๋อ นกฮูก เนี่ย คือจะใหญ่มากเลยค่ะ น้ำหนัก หนักสุดถึง 3 กิโลนะคะ แล้วก็ ตัวโตสุด ประมาณ 60 ถึง 71 เซนติเมตรค่ะ แต่ตัวผู้ ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่า ตัวผู้นะคะ แล้วก็ ปีกหรือความกว้างของเขา จะ กว้างถึง 150 เซนติเมตรถึง 180 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะชอบ ออกหากินตอนกลางคืนค่ะ จะเริ่มวางไข่ช่วงเดือน กุมภา มีนานะคะ ประมาณ 2-5 ฟองค่ะ
Langweilig.
เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ภาษาเยอรมันเรียกซีเกอร์นะคะ นี่คือแพะค่ะเพื่อนๆ วู้ฮู้ มี4ตัวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ป้ายจะบอกว่า ห้ามให้อาหารนะคะ เพราะว่า ถ้าให้อาหารไปแล้ว ไม่ใช่อาหารของเขา เดี๋ยวเขาจะ เกิดอาการมีแก๊ส มี ป่วยได้นะคะ ก็เลยมีป้ายแบบนี้เขียนไว้นะคะว่าห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ ว่า อันนี้ดูได้นะคะ แต่ว่า ห้ามให้ค่ะ ปกติเขาก็จะกินเฉพาะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ฟางแห้งหรือว่าหญ้าแห้งนะคะ อยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็นอกนั้นที่เห็นอยู่ข้างบนนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นก้อนเกลือแร่ค่ะ นะคะ นั่นค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะอีกตัวหนึ่ง อ๋อ วันนี้คือ แดด สว่างจ้ามากเลยค่ะ นั่นนะคะ นั่นนะคะ มี3ตัวค่ะข้างบน เพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะ เห็นไหมคะ นั่นนะคะ นั่นนะคะ ตรงนู้น2ตัวนั่นค่ะ1ตัว อุ๊ย มี4ตัวค่ะเพื่อนๆ นะคะ ไปแล้วค่ะ
Guck mal, vom haben alle.
นี่มีสองตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาจะอยู่ จับคู่เป็นคู่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขามองกล้องใหญ่เลยค่ะ โอ้หลับตาปิ๊บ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  Das ist wahrscheinlich kleine Baby da drin. เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันคือ ส่วน ตัว สอง เขาจะชอบอยู่เป็นคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคู่ของเขา เสียไปแล้วเขาจะไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะ เพราะว่า ที่บ้านลุงเคยเลี้ยงค่ะ แล้วก็คู่ของเขา ป่วยนะคะ แล้วก็ อีกตัวก็หงอยไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะชอบอยู่เป็นคู่ๆค่ะ ข้างในนั่นคือมีตัวเล็กๆอยู่นะคะ ตัวนี้คืออยากเข้ากล้องมากเลยค่ะ ทักทายอยู่ตลอดเวลา